ชนด้วยว่า ถ้าสงสัยก็ไปที่ ศูนย์บริการโทรศัพท์ สถาบันการเงินธนาคาร ไปขอปิด บัญชีธนาคารขอปิดหมายเลขโทรศัพท์เสีย อันไหนที่เราไม่ใช้ เมื่อกี้เราได้ฟังแล้วนะครับว่า ว่าสถาบันการเงินหรือธนาคารเนี่ยรวมทั้งเครือข่ายโทรศัพท์เขามีวิธีตรวจสอบว่าณเวลานี้นะครับ คุณใช้โทรศัพท์มากไหม ส่งข้อความมากไหม มีการเคลื่อนไหวทางการเงินถี่แค่ไหน ซึ่งหน่วยงานที่นั่งอยู่ข้างบนนี้กับผมเนี่ย ต่างหน่วยงานต่างองค์กรก็ช่วยกัน อย่างเต็มที่ สงสัยไม่รู้ไปประสานงานไปแจ้งแล้วปิด แล้วปิดเลยนะครับ